สวัสดีครับ ภูมิปัญญา ชาวบ้าน ของคนไทยเนี่ยมีเรื่องอะไรดีๆเยอะนะครับ ช่วงนี้ อากาศกำลังจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก หมดฝนเข้าสู่หน้าหนาว เช้าๆสังเกตนะครับตื่นมาเนี่ยลมเหนือ โชยมาแล้วนะครับ อากาศเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าร่างกายจะปรับตัว ได้ดีขึ้น หาก มีการรับทาน แกงส้ม นะฮะ วันนี้ ผมก็ มีแกงส้มเป็นอาหารเช้า นะครับมาครับ รับทานแกงส้มแต่เช้าเลย ก็เป็นแกงส้มที่เหลือมาจากเมื่อวานนะครับ ก็ใส่มะรุมนะครับใส่ผักใส่หัวไชเท้า นะครับ เข้มข้นขึ้นกว่าเก่าแน่นอนเดี๋ยวชิมเลยครับ โอ้โห เช้าๆนะฮะได้แบบเปรี้ยวๆจัดจ้านนำนะครับ สดชื่นฮะ รับทานกับอะไร เช้านี้รับทานกับนี่ครับไข่เจียวข้าวสวย ร้อนๆนะครับ แค่นี้ก็ พร้อม ที่จะสู้กับงานในวันนี้แล้วครับ สวัสดีครับ